สวัสดีจ้าสาวอุดรพารวยสวัสดี FC แฟนช่องเนาะจ้ะ พ้อกันคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้สาวอุดรก็สิมาให้ตัวเลขแนวทางคือเก่าเนาะจ้ะ ตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะมื้อนี้จะเป็นของปู่พิมายเนาะจ้ะปู่พิมายโคราชเนาะจ้ะต่อจากคลิปของไอ้ผู้บ่าวเหลือหน่อยเนาะจ้ะ ต่อจากคลิปของผู้บ่าวเหลือหน่อยเด้อจ้ะจะเป็นของปู่พิมายโคราชเด้อจ้ะ สาวดอนก็ขอบคุณปู่พิมายเนาะจ้ะเพิ่นก็ส่งคลิปตัวเลขแนวทางมาให้สาวดอนสูงงวดสูงงวดเนาะจ้ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่พิมายเนาะจ้ะ ปู่พิมายเพิ่นส่งมาให้สาวดอนเมื่อวานนี่เนาะจ้ะ เมื่อวานนี้สาวดอนก็เลยจะลงช่องให้เนาะจ้ะเพราะว่ามันก็วันที่20กว่าแล้วเนาะก็ถือว่ามัน จ่อแล้วเนาะจ้ะจ่อวันหวยออกเนาะจ้ะฝันดีกันบ่เนาะจ้ะฝันดีกันบ่ใกล้แล้วเด้อจ้ะใกล้สิได้ลุ้นอีกแล้วเด้อจ้ะงวดวันหนึ่งหันหมานกันบ่เนาะจ้ะหมานกันบ่ ผู้ใดถือแน่จ้ะงวดวันหนึ่งหันเนาะ สาวดอนก็บ่หมานได้อจ้ะงวดวันหนึ่งหันนะสาวดอนก็บ่หมานคือกันได้อจ้ะงวดวันหนึ่งหัน ผู้ใดหมานหมานนั่นก็ตัวเลขแนวทางเด็ดๆก็ส่งมาให้สาวดอนเด้อจ้ะจะได้แบ่งปันเพื่อนเนาะจ้ะ เพิ่นให้เพิ่นถือแม่แน่เนาะจ้ะจะได้บุญนำกันเด้ ตัวเลขแนวทางเด้อจ้ะผู้ใดฝันดีฝันแม่นเนาะโทรมาหาสาวดอนเด้อจ้ะ 0935384195 0935384195 เด้อจ้ะคันอยากแบ่งปันตัวเลขแนวทางก็โทรมาหาสาวอุดรเนาะจ้ะ ของปู่พิมายเพิ่นส่งมาให้สาวอุดรทางไลน์เด้อจ้ะส่งมาให้สาวอุดรทางไลน์ เดี๋ยวสาวอุดรสิขึ้นภาพให้เบิ่งพร้อมเนาะจ้ะสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่พิมายเนาะจ้ะ วันนี้ปู่พิมายเพิ่นก็ได้มาให้หางเดียวเด้อจ้ะ ตัวเลขแนวทางของปู่พิมายได้หางเดียวเนาะจ้ะที่เป็นเลขจุด ธูปจุดแล้วก็ จะมีอีกสองหางของปู่พิมายฝันเนาะจ้ะเพิ่นว่ามีเลขฝันแถมมานำเด้อสาวอุดรว่าซั่นว่า สาวอุดรก็เลยลงให้พร้อมเลยเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางของปู่พิมายเนาะจ้ะ เอาจ้ะมาเบิ่งของปู่พิมายเพิ่นได้ตัวใดเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวอุดรก็จะขึ้นให้เป็น ตัวเลขที่ปู่เพิ่นเขียนมาให้พร้อมเลยเนาะจ้ะของปู่พิมายเด้อจ้ะ สาวอุดรก็เบิ่งลายเพิ่นจ้ะก็จำบ่ได้ปู่เพิ่นส่งตัวเลขมาให้ ของปู่พิมายเนาะจ้ะ เลขภูมิเนาะเพิ่นว่าเลขภูมิเพิ่นว่า ได้ 715เนาะจ้ะ715เด้อจ้ะของปู่พิมายเลขภูมิของเพิ่นเป็น715เนาะจ้ะเดี๋ยวสาวดอนสิขึ้นภาพให้ทั้งข้างพร้อมเด้อจ้ะ715ตัดเลนอยู่ที่17 15 57เนาะจ้ะ17 15 57กลับนำเด้อจ้ะซื้อเลขบ่กลับตับแตกได้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะจ้ะเอ้าตัวเลขแนวทางของปู่พิมายเนาะจ้ะ ก็เป็นตะลุ่นอยู่จ้ะของปู่พิมายก็เข้าดีอยู่เด้อจ้ะมีงวดบางนึงหั่นแหละที่เพิ่นหลุดเนาะงวดนี้เอาใหม่เด้อจ้ะเอาใหม่เอาใหม่ของปู่พิมายเข้าแท้ๆเนาะจ้ะงวดนี้เข้าแท้ๆของปู่พิมายเนาะ เอา ก็บ่หลายหางเนาะจ้ะ715 715ตัดเลนก็จะได้ ไอ้15 75 17เนาะจ้ะได้3หางกลับนำเด้อจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสาวอุดรสิเอาเป็นของไอ้ ศิริรัตน์มาให้เบิ่งเนาะจ้ะของศิริรัตน์เขาดีๆเด้อจ้ะ ศิริรัตน์เป็นเลขล็อกเนาะจ้ะเลขล็อก เลขล็อกกับเลขความฝันเนาะจ้ะงวดหน้าคลิปหน้าเด้อสาวอุดรสิลงให้ต่อจากนี้เนาะจ้ะ ถ้าไอ้หนุ่มสวนยางยังบ่มาก็รอก่อนเนาะจ้ะไอ้หนุ่มสวนยาง ก็จะลงให้เป็นของศิริรัตน์กับความฝันเนาะจ้ะเพิ่นฝันได้เลขเด็ดๆเลยเด้อจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นได้ต่องวดเด้อเดี๋ยวสาวอุดรสิต่อให้จากของปู่พิมายโคราชเด้อจ้ะ แล้วเพิ่น ของปู่พิมายเนาะ เพิ่นว่ามีเลขฝันนำเพิ่นว่าเนาะมีเลขฝันนำ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สอนให้ฟังว่าเพิ่นฝันว่าจังใดเนาะจ้ะเพิ่นก็ส่งแค่ตัวเลขแนวทางมาให้สาวอุดรเดี๋ยวสาวอุดรสิขึ้นภาพให้ทางข้างเนาะจ้ะ เพิ่นก็ส่งตัวเลขแนวทางมาให้สาวอุดร เดี๋ยวสาวอุดรสิขึ้นให้เป็นภาพประกอบข้างๆให้อยู่ดอกจ้ะเพราะว่าถ้าเบิ่งในโทรศัพท์แล้วมันจะบ่ชัดเนาะจ้ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิขึ้นให้เป็นภาพน้อยๆข้างสาวอุดรอยู่เด้อจ้ะเนาะตัวเลขแนวทางเด้อจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้ไอ้ ตัวเลขความฝันเนาะจ้ะ ได้05 05กับ06เนาะจ้ะ ของปู่พิมายเนาะ อันเพิ่นก็ให้แต่ตัวเลขเนาะจ้ะเพิ่นก็บ่ได้เป็นวิดีโอบ่ได้เป็นวิดีโอเสียงมาให้นำเนาะจ้ะ05กับ06เนาะจ้ะจัดนำเพิ่นเด้อจ้ะตรงกับตัวเลขแนวทางที่สาวอุดรลงให้ อันเมื่อวานนี่เนาะจ้ะที่เป็นเด็กน้อยบอกหวยนะแม่จ้ะผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะที่ว่าไอ้เด็กน้อยบอกหวยนะแม่จ้ะเพิ่นบอกหางเดียวนึงเด้อจ้ะ ก็กดเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะคลิปเมื่อวานนี่ล่ะสาวอุดรลงให้เนาะจ้ะคันผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว บ่ทันได้คลิปเบิ่งคลิปเมื่อวานก็ลองกดเข้าไป เบิ่งเด้อจ้ะตัวเลขแนวทางหามันตรงกันเนาะ ก็พอสิได้ลุ้นเนาะจ้ะแต่ว่าคลิปหน้าอย่าลืมเด้อจ้ะสาวอุดรสิลงให้เพิ่นฝันแม่นๆเด้อจ้ะเพิ่น อันให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะสาวอุดรสิลงให้ต่อจากของปู่พิมายโคราชเด้อจ้ะ สาวอุดรก็เทิงเว้าเทิงเหลียวเบิ่งเวลาเนาะจ้ะมันก็10 นาทีเด้อจ้ะสาวอุดรขอ10 นาทีเด้อจ้ะผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะบ่มักก็เลื่อนผ่าน ตัวเลขแนวทางมันสิว่า เอาตัวเลขน้อยๆนึงสาวอุดรคือเว้าหลายแท้เว้าหลายอยู่จ้ะ10 นาทีถ้าบ่ฮอด10 นาทีบ่ผ่านกฎของ YouTube เนาะจ้ะ อดเอาเด้อจ้ะอดเอาฟังสาวอุดรจะข้าวเนาะจ้ะ ไอ้ อดอันฟังผู้ขี้หลายๆซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีเนาะจ้ะซ้ำพ่อผู้เพิ่นงามเนาะจ้ะ ฟังตัวเลขแนวทางนำสาวอุดร ก็อย่าลืมเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางของ ผู้ใดมีความฝันเด็ดๆแม่นๆก็ส่งมาให้สาวอุดรในเด้อจ้ะแบ่งปันตัวเลขแนวทางเฮาก็จะได้บุญหลายเด้อจ้ะ รวยนำกันเนาะจ้ะอย่ารวยผู้เดียวเด้รวยด้วยนำกันเนาะจ้ะบ่แม่นเงินเฮาดอกเงินรัฐบาล ผู้ใดถือกับผู้นั้นละรวยเนาะจ้ะผู้ใดบ่ถือก็สู้ต่อไปเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางเนาะ สำหรับของปู่พิมาย ของปู่พิมายนี่เพิ่นก็ให้มาเนาะ17 15 57อย่าลืมเด้อจ้ะกลับไว้นำแน่ กลับไว้นำแน่กับเลขความฝันของปู่ อัน0605นี่ก็ลองเบิ่งนำเพิ่นเนาะจ้ะแต่ว่าสาวดอนก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดเพิ่นก็บอกแค่ว่าแถมเลขความฝันให้นำเพิ่นว่าเนาะ สาวดอนก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดเนาะจ้ะก็คันมักก็จัดนำปู่เด้อจ้ะ ตัวเลขแนวทาง05 06ก็สวยเนาะจ้ะ ก็ใกล้แล้วเนาะจ้ะมื้อนี้ก็22 23เข้ามาแล้วเนาะจ้ะ22 23วันที่22 23เข้ามาแล้วก็ใกล้วันหวยออกแล้วเนาะจ้ะ ถ้าใกล้ฮอดมื้อนี่มันจะฝันดีฝันแม่นเลยเด้อจ้ะถ้าใกล้ฮอดมื้อแต่ว่าถ้ามัน ยังบ่ทันได้ใกล้นี่ก็บ่ทันได้ฝันแม่นเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมเนาะจ้ะไอ้เลขไอ้ออกอยู่ขาของคุณเอ้ย สาวดอนเว้าผิดเนาะจ้ะเลขไอ้ ที่เพิ่นไปนอนโรงพยาบาลได้หวยนั่นเนาะจ้ะสาวดอนก็สิตามให้อยู่เด้อจ้ะเพิ่นฮอดแตะพลาดงวดเดียวเนาะ เพราะว่าก็บ่แน่เนาะเพิ่นเข้ามา2งวด3งวดแล้วเพิ่นฮอดแตะพลาดงวดเดียวงวดนี้สาวดอนสินำให้อยู่เด้อจ้ะ สินำให้อยู่ตัวเลขแนวทางของคุณน้าเพิ่นเนาะ คันผู้ใดรอก็รอเนาะจ้ะรอก่อนเนาะจ้ะสาวดอนบ่ทันได้ไปถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นฝันบ่ เพิ่นฝันคันเพิ่นฝันได้สาวดอนก็จะลงช่องให้เด้อเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางเด้อจ้ะ เสียงมอเตอร์ไซค์ก็หลายหลายจ้ะหน้าบ้านสาวดอนรถแล่น ว่าแม่นอยู่หน้าทางใหญ่พุ่นน่ะจ้ะรถหลายหลายซุมื้อนี้ บ่คือแต่เก่าเลยเนาะจ้ะแต่เก่ามันอึดรถซุมื้อนี้รถมันหลายเนาะจ้ะแล่นเต็มไปเบิดเนาะ เด็กน้อยก็แฮ่งหลายนำหน้าทางรถก็แฮ่งแล่นไวๆตัวเลขแนวทางเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางเด้อฝันดีๆเด็ดๆก็ส่งมาหาสาวอุดรเนาะจ้ะ อย่าลืมจ้ะตัวเลขแนวทาง คลิปหน้าเนาะจ้ะสาวอุดรสิลงให้เป็นเลขความฝันเด้อเป็นเลขความฝันผู้ใดบ่ทันได้ติดตามก็ติดตามไว้เนาะจ้ะคันผู้ใดติดตามแล้วก็ บ่ต้องกดอีกเด้อจ้ะบ่ต้องไปกดติดตามอีกเด้อถ้าว่าติดตามแล้วก็คือบ่ต้องติดตามมันก็จะติดตามตลอดเนาะจ้ะ ถ้าไปกดย้ำอีกมันจะเป็นการเลิกติดตามเนาะจ้ะ สาวอุดรก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะที่ติดตามสาวอุดรเนาะ ตัวเลขแนวทางก็มีงวดเข้างวดหลุดเนาะสาวดอนก็อยากให้ถืกเบิดทุกคนเด้อจ้ะแต่ว่าคันงวดใดบ่เข้าสาวดอนก็ขอโทษเนาะจ้ะ สาวดอนก็อยากให้ถืกเบิดทุกคนเนาะจ้ะตัวเลขแนวทาง มองใดเด็ดๆแม่นๆก็บอกสาวดอนมาเด้อจ้ะสาวดอนสิไปทำคลิปให้ จ้าสาวดอนก็เว้าหลายแล้วเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมเด้อจ้ะคันคลิปใด สาวดอนลงไปให้แล้วบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งก็ลองๆเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะตัวเลขแนวทาง งวดก่อนก็เป็นของเด็กน้อย เป็นของเด็กน้อย มีเส้นเนาะจ้ะ กับของไอ้หนุ่มไวทองไอ้หนุ่มเหลือหน่อยเนาะจ้ะ ไวทองเพิ่นบ่เอาดอกเพิ่นว่าเอาไอ้หนุ่ม เอาเป็นผู้บ่าวเหลือหน่อยเพิ่นว่าเนาะจ้ะสาวดอนลงให้แล้วเนาะจ้ะคลิปบางก่อนผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งตัวเลขแนวทางก็เข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะก็คล้ายๆกันกับเลขของปู่พิมายเด้อจ้ะของไอ้หนุ่มไวทอง โอ้ยสาวดอนเว้ายามใดก็ยังให้เพิ่นไวทองอยู่ก็ยังว่าเพิ่นบ่เอาไวทองเพิ่นสิเอาเป็นผู้บ่าวเหลือหน่อยเนาะจ้ะ ของผู้บ่าวเหลือหน่อยเนาะจ้ะตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็คล้ายกันกับของปู่พิมายเด้อจ้ะเข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะสาวดอนลงให้แล้ว จ้ะสาวดอนก็เว้าหลายแล้วเนาะจ้ะสุดท้ายสาวดอนพารวยก็ขอบคุณ สวัสดีจ้า กลับมาเบิ่งไอ้ สาวดอนขึ้นตัวเลขแนวทางของปู่พิมายให้พร้อมทั้งข้างเนาะจ้ะ